ปวดแท้ หนอ พุ่งสาย ห้อนคือไฟ ไม่ปูนเดือ โอ้ยเดน้อง ไผสิมา นอซอยเหลือ หายุกยามาซอยแก่ บัดความแย่แม่ปวดลาย ยานแต่ทนคันบ่ได้ สิตายก่อนลูกชายกับนับว่าถึงข้าวสวยได้เสือกวนคนหลาย ห่อนคิงไก่ปวดในท้อง ห้องควร ข้างไก่เธอ เลย โอ้ยเดน้องเวทนา โนทุกขัง อนันตังมากโล ละได้ทนกันอยู่ผู้เดียว เพียงเอ้ยเจ้าเอาอย่างให้ยากินอีหลาบอกคักๆให้ยาฟังเหมือนกัน
กะยังว่ายาขาหยาวันเดยาเจ้าฟังบ่รู้เรื่องที่เดี๋ยวนี้
เพียงสี เอ้ยเจ้าสร้างเขียดหลบเลี้ยวสั่งคือเกี่ยวที่คมอยากทำเอ้ยทำบาปหนักบอกเด่งกลัว หม้ออบายไฟ หวน ดาลาผิดคำสอนพระองค์เจ้า ดาสา พาลายุ เพิ่นสีปอง ลาคำเอ้ยสั่งเราทำผิดของ งปองลายยาขาด้วยเลเสียใจดีห่วงบ่ดัง ลูกชายแม่ไปอยู่ยังทางป่า อยู่หัว น้ำจนเวลาตายานมืดมัว ทางมา บาน เนี่ยทรมานปานไฟกวมเนี่ย สมใน สวง บ่ สวง โอ้ยเดียน้องแสนอะไรเป็นห่วง อย่าลูกชายเมียเดือดร้อนอาวรณ์เท่าได้เอางาม ละยายคำมีปวดลาย เด้
ปวดหลายจะตายโลดที่เถามึงมาหนีมึงมาหนี
โอ้
มึงจะห้องมึงจะห้อง
ย ยายเวทแม่
มึงจะไปไหน กินเหล้าผมหลับพากูออกมาต้องมึงไปไหน
โอ้ โอ้
มึงมาหนีมึงก็บ่มฝีมือกูแท้ละมือนี้เท่ามือนี้
ไม่ใหญ่ เอ้ยแน่นจวกลายจนอ่อนล้า น้ำตาลังออกเป็นสายหน้าลุดโต ลาย เด้ม พอสิ้นไปเมื่อจวน มวย ถึงข้าวสวยเมื่อปุลคำเนี่ยคือไฟเตาใกล้สิ้นทาง ลูกของมาบ่ทันการพอมันได้สั่งยำอำลาเท้าก่อนสิตายหันใจแทบสิบ่ได้ หน้าท้องเคียงปานนังกองน้ำตาไหล น้องน้อง สองบ่อย ประดิล แก้ว ลาบ่เห็นแผลพองซ้ำเนี่ยทอละคำทองเมนอัง โอ้ยเดน้อง ห้องกะห้องคันบ่ดัง แน่นจนข้างกะบ่ ได้ อีนางไผกะบ่สน จุกลาย เดียวเวทนา นอลือลน จนเสียดทางในหัวใจ ตายจริงๆลา นอ ลมเพียวเบาหายใจ ตื่น เมื่อแทงเดือนกำลังเสียม ถอย ลงเอ้ย บอลอดนี้ โอ้ยเดน้อง บ่พ้นตายแท้แท้ แย่ลงเรื่อยท้องเปื่อยใน ลาบุญที่เคยก่อไว้ ทอดผ้าป่ากฐินทานโบสถ์วิหารโรงเรียนธรรมได้ร่วมทุนตั้งหลาย ครั้ง ลาเลือกถึงคุณพุทธังและธรรมังสังฆังพร้อมเนี่ยสามประการเป็นที่พึ่ง คอยสุขเรื่องเรื่องถึงวิมานสันฟ้าพลา สั่งให้สวยนุนละสงบใจไว้บุญละเนื้อคุณเอียง ถิ่นฐานดวงวิญญาณกะลอยป่าห่างจากกายเลือนหลัง บ่จองเวียนอีนางไพ ไปคนทางอย่างคนที ละดวงวิญญาณเมียคำมี ดาห่วงลูกชาย ผู้อยู่ใต้ ขันเมืองฟ้า เอิ้นสั่ง
ตายลงกับหันแม่ ย่าข่อยตายแล้วได้บัดนี้ยายเอ้ย มีแต่สิมวนสิซืนได้ข่อยบัดนี้ บ่มีโศกบ่มีเศร้าบ่มีผู้ใดมาแคดแข้งขัดขาสิเฮ็ดอีหยังกะทางโล่งทางสะดวกข่อยมาแล้ว